ไว่โูซเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จจิงก็เข้ามา ถ้าก่อนไว้เสาเทียงคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เจินหัวหน้าพักดกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมี22ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง14แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงขุนซึ่งมีที่ดีเสียถงรีมน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารูไดพบข้าลีเสียช่วย่อนที่จะเจอเจ้าซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของจางฟู่เจินจนข้านไมขึ้นได้ถึงวันจางมาเจอแม่เจ้าพาข้าไปเจอพี่สาวแม่ของเจ้าซึ่งน้าสาวเวียนีศหนน้ามืดอะเวียนเวียวอิ้ว